สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลุงชื่ออะไรคะ
พี่คณิตครับ
วันนี้ มาหาเราเป็นอะไรมาคะ
เส้นตึงครับ
เป็นตรงไหนคะ
แขนซ้ายครับ
แขนซ้าย
นี่ไงตั้งแต่แขนซ้ายนี่
ค่ะยกขึ้นได้ไหม
ยกได้แค่นี้ครับ
ยกได้แค่นี้
ครับ
สุดแล้ว
สุดแล้ว
พับหัวพับแตะหัวได้ไหม
ได้
ได้อะเอาสูงสูงสุดคือได้
สูงได้แค่นี้
แค่นั้นอะ
ครับ
ลองขึ้นมายืนค่ะ และหันข้างๆให้หนูหน่อยหันข้างให้หนูหน่อย
แค่นี้ตึงนะ
มือไพล่หลังให้หนูหน่อย เอาข้างนั้นข้างที่เป็น
แค่นี้ ได้แค่นี้
ไพ่ได้แค่นี้
ครับ
โอเคเป็นมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ5 ปีแล้วครับ
5 ปีแล้วแล้วได้รักษาอะไรมาหรือเปล่า
ก็เคยไปนวดไปเหยียบไปอะไรเคยหลายไป อะไรครอบแก้วอะไรก็ทำมาหลายอย่างแล้ว
แล้วตอนทำเราเป็นยังไงบ้าง
ก็อย่างนั้นอย่างนั้น
ก็ยังขยับไม่ได้เหมือนเดิม
ก็ไม่ก็อยากไม่ได้เหมือนเดิม
เป็นมา 4-5 ปีแล้วได้หาหมอแผนปัจจุบันไหม
ไม่ได้หาหมอแผนปัจจุบันเลย แต่หมอแผน เขาแนะนำว่าให้เราไปนวดไปอะไรดู
ให้ไปนวดอ๋อโอเคเดี๋ยววันนี้ก็ยังไงก็จะลองเคลียร์ให้ดูนะคะแล้วก็ดูผลอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ